ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารับฟัง Official เอ็ม วี สำหรับเพลงเพลงนี้ที่ประกอบซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอนั่นเองนะครับ ก็เพลงนี้มีชื่อว่ารักก็เพราะรักเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับฟังกันเลย เพิ่งปล่อยมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับผม
แค่บังเอิญเหงา มองหาใครสักคน นี่ฉันก็สับสนหรือว่าแค่หวั่นไหว รักที่เจอนั้น ถึงแม้ไม่เหมือนใคร ไม่เห็นผิดใช่ไหมที่ฉันทำตามที่ฝัน สิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้ฉันรักเธอ so ไม่ต้องมีเหตุผลคนมันรักเพราะว่ารักก็มาเกินพอคนที่หาคนที่รอใจมันฟ้องว่าเป็นเธอนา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 
เฮ้ย
เป็นคำถามและมันก็เป็นคำตอบว่าทำไมเรามารักกัน ฉันเขา ถ้าใครมองรักเราแล้วไม่ค่อยเข้าใจ แต่จับมือฉันไว้ก็พอ เธอคือจิ๊กซอว์คนที่ใจฉันรอช่วยต่อเติมใจฉันให้ที สิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้ฉันรักเธอ so ไม่ต้องมีเหตุผลคนมันรักเพราะว่ารักก็มาเกินพอคนที่หาคนที่รอใจมันฟ้องว่าเป็นเธอนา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  เป็นคำถามและมันก็เป็นคำตอบว่าทำไมเรามารักกัน
ความรักมันดีไซน์ไม่ค่อยได้ แต่ความรักจะออกแบบตัวเองให้ If there is no way to make one right wherever we start ก็เจอกันได้ ก็รักเหอะรักเหอะถ้าอยากรัก ถ้าเริ่มเหนื่อยเริ่มเอื่อยก็แค่หยุดพัก แต่ห้ามสุดห้ามสุดห้ามหยุดรัก Oh baby สุดที่รัก
ไม่ต้องมีเหตุผลคนมันรักเพราะว่ารักก็มาเกินพอคนที่หาคนที่รอใจมันฟ้องว่าเป็นเธอแค่อยากรักก็เลยรักตั้งแต่แรกที่เจอ เป็นคำถามและมันก็เป็นค ตอบว่าไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องสนคนมันรักก็มาเกินพอคนที่หาคนที่รอดีใจนะที่เป็นเธอแค่อยากรักก็เลยรักตั้งแต่แรกที่ได้เจอ
อือฮึ
มาถามมาฉันก็ได้คำตอบแค่เชื่อในรักพอ
โอ้ยดี ไม่รู้จะรู้ไม่รู้อะไรแต่รู้อย่างเดียวคือ ดีมาก แต่ต้องบอกเลยว่า เอ็ม วี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบเปิดตัวเนื้อเรื่องออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะถ้าใครดู เอ็ม วี ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะมีฉากที่เรายังไม่ได้ดูนะเพราะว่าเพราะว่าผมว่านี่มันน่าจะต้อง มีใน อี พี ต่อๆไปต่อๆไปเนาะไอฉากที่มันเอามาทำในเอ็ม วี เนี่ยนะครับเหมือนเขาก็หยิบจากไอตัวซีรีส์มาเลยอ่ะเนาะ ก็เอามาทำ เอ็ม วี นะแต่มันก็ก็ดีนะครับทำให้เราได้รู้เนื้อเรื่องในบางส่วนมันก็จะน่าติดตามมากขึ้นนะสำหรับผมนะการที่เรารู้เนื้อเรื่องบางส่วนเล็กๆน้อยๆมันอาจจะทำให้เรานั้นอยากดูซีรีส์เรื่องนั้นต่อก็ได้นะครับแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับส่วนในตัว เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียงนี่เพราะอยู่แล้วนะครับก็สำหรับพี่เมลิสาของเราเนี่ยเนาะก็ ผมไม่เคยฟังเพลงของเขามาก่อนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่เสียงของเขาเนี่ยดีมากเลยนะครับผมชอบผมชอบเสียงของเขามากในการร้องเพลงเพลงนี้นะก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะออกไปจากแถวทางหวานพอสมควรนะครับที่เขามาร้องในเพลงเพลงนี้นะก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่เราก็จะได้ยินกันในตอนเปิดคลิป ของเอ่อในตอนเปิดคลิปของซีรีส์เรื่องนี้นะแล้วก็ผมก็ไม่ได้ อ่าตัดออกในช่องผมเลยนะครับก็คือให้รันยาวไปเลยนะครับก็ทุกคนถ้าดูแบบไม่ได้สคริปต์ก็จะได้ยินเพลงเพลงนี้กันมากพอสมควรนะครับหรือว่าแทบทุกคลิปเลยนะครับเพลงเพลงนี้นะก็เป็นเพลงติดหูแต่ก็ยังไม่ได้ฟังตัวเต็มนะวันนี้เรามาฟังแบบเต็มๆกันก็ต้องบอกเลยว่าเพราะมากนะครับ เอ็ม วี ก็น่ารักนะน่ารักในสไตล์แบบว่าอืมเนาะเป็นสไตล์ของเขาแหละเนาะ GMMTV นะครับก็ มันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละนะสำหรับ คนที่มา featuring ด้วยคือพี่จีรภัทรพิมานพรหมนั่นเองนะครับก็ มันจะอ่าที่มันมีท่อนแรปอะเนาะเออก็เป็นท่อนแรปที่ดีมากนะครับเขาไม่ได้ใส่เหมือนแบบ พยายามที่จะไม่ดุดันมากเกินไปแล้วก็ไม่พยายามที่จะหวานมากเกินไปมันอยู่ในระดับกลางๆเนาะให้มันแบบเสียงมันค่อนข้างที่จะ contrast กับเนื้อกับเนื้อเรื่องพอสมควรนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับที่เขาได้ ทำท่อนแบบท่อนนั้นออกมาแบบนั้นนะครับได้ดีไซน์ออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมก็ชอบมากนะครับในท่อนท่อนนั้น นะก็นี่เป็นความเห็นเพียงส่วนเดียวของผมเท่านั้นนะครับถ้าใครจะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ